ได้ผัดหมูใส่สะตอเด้อดิเด้อผัดหมูพริกแกง เครื่องแกง จวดจวดจวดไม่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  ไม่สโน ไม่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 โอ้ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วเอาหมูลงก่อนจวด ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ผัดเครื่องแกงเนี่ยนี่ผัดเผ็ดหมูเครื่องแกง เครื่องแกงใต้ ขอรสดีสักหน่อยกันเด้อ เคยมีหลายแล้วย่านมันเค็ม ขอซดจักหน่อย เครื่องแกงหมู ใส่สะตอ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆก่อนค่อยจะเอาสะตอใส่ ให้หมู นี่ก่อนจักหน่อยก่อน เออหอมห่วยห่วยเห็นปะ ไม่ไม่ไม่ถ้าไหมแล้ว เอาผงนัวใส่จักหน่อยกัน ผงนัว ผัดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวขอน้ำก่อนเด้อหยอน้ำจักหน่อยก่อน กระทะมันสิไหม้แล้ว ไหม้แล้ว หมูเห็ดบางๆ ผัดเครื่องแกง ผัดเครื่องแกงหมูใส่สะตอจ้ะ เอาเอาสะตอลง นี่หอมห่วยห่วยค่ะ หอมเครื่องแกง ขอน้ำหยดจักหน้อยเพียสะตอสุกจักหน้อย สะตอ ใส่ปากผู้เฒ่าด้วยเด้ใส่ปากคุณนุ่มเขาบ่ต้องใส่น้ำยากแล้ว สะตอทำใดทำหนึ่งเขากินได้นี่ผู้เฒ่าเด้อ ผู้เฒ่ากินบ่ได้ ขอน้ำหยอดตัว ขอฝาปิดจักหน่อย ฝาปิดจักหน่อยก่อน น้ำปลาซั่นน่ะใส่ดอกเดี๋ยวค่อยชิมมึงก่อน ชิมก่อน เดี๋ยวเปิดเบิ่งกันเด้อ กูว่าน้ำบ่หลายกับบ่ละท่าน พอสตอสุกจักหน่อย เฮ็ดใส่ปากผู้เฒ่าให้ตอนเปื่อยจักหน่อยก่อน อื้อเป็นตาแซ่บแต่กับหุงข้าวสวย แค่ขอน้ำตาลใส่จักนิดเนี่ย ใส่น้ำตาลสักนิด คุณหนุ่มทำได้ทำหนึ่งเขายำได้แล้วในสตอ ยายคนเฒ่าแล้วก็ยำบ่ได้แล้ว ฝนก็สิตกมืดมาเบิดแล้ว ขอชิมจักหน่อยได้เด้อบัดนี้เด้อ หอมตาลอีกจักนิด หมูดันพอดีแล้ว ขอผงนัว พอ มันสุกกะละหมู